อ่ะก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็เข้ามาอยู่กันในเกม Forza Horizon ไฟว์ อีกแล้วนะสำหรับวันนี้ก็จะมาซิ่งรถเต้นให้ดูกันอีกเหมือนเดิม ซึ่งรถที่ผมเลือกมาในวันนี้ก็จะเป็นเจ้า McLaren สิบสอง ซี คันนี้เลยนะ เป็นซุปเปอร์คาร์จากแบรนด์ McLaren มาพร้อมกับเครื่องยนต์ วี แปด สามจุดแปด ลิตร ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งกันเลยดีกว่านะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรื่องของ Design and Paint นะสีรถผมว่าคันนี้น่าจะเอาเป็นสีเดิมนะครับ เดี๋ยวขอลองดูหน่อยว่ามันมีสีอะไรให้เลือกบ้างนะครับ สีของโรงงานก็จะมีสีส้มแบบนี้นะ แล้วก็จะมีสีส้มอ่อนๆหน่อยเกือบๆเหลืองละ แล้วก็จะมีสีเขียวๆนะครับ อืม สีน้ำเงิน สีน้ำเงินเข้ม สีแดง สีแดงอ่าสว่างหน่อย แล้วก็มีสีดำนะ แล้วก็สีเอ่อน้ำเงินเข้มๆเกือบดำเลย นี่เป็นสีแดงเข้มเหมือนกัน แล้วก็นี่สีเทา สีเงินนะครับ อืม สวยๆก็หลายสีนะ มีสีที่เลือกค่อนข้างเยอะนะครับไว้สีแบบคาร์บอนก็มีนะ เนี่ยเป็นคาร์บอนเปลือยเลยนะ ก็เฟี้ยวอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าเราคลิปนี้ผมว่าใช้เป็นสีเดิมเลยแล้วกันนะ สีส้ม ซึ่งเป็นสีเอกลักษณ์ของ McLaren อยู่แล้วนะ ในคลิปนี้ผมก็จะไม่เปลี่ยนสีแล้วกัน ใช้สีส้มเดิมๆแล้วกัน ผมว่าก็สวยอยู่แล้วนะครับ ไม่เปลี่ยนเลยแล้วกันสำหรับสี ไว้เดิมๆไว้เลย แล้วก็ในส่วนของตัว part แต่งต่างๆนะครับ มาที่เมนู Upgrade and Tuning นะครับ Custom Upgrade เดี๋ยวเรามาดูกันที่เมนูเครื่องยนต์กันก่อน เครื่องเดิมคันนี้ก็จะเป็นเครื่อง วี แปด นะครับ นี่เสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ วี แปด เดิมๆจากทาง McLaren มีเสียงเทอร์โบด้วยนะครับ ถ้าฟังดีๆ เสียงเดิมๆมาก็โหดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนมาเป็นเครื่อง วี สิบสอง ได้ด้วยนะ ในเกมนี้เราจะสามารถวางเป็นเครื่อง หกจุดหนึ่ง ลิตร วี สิบสอง ได้นะครับ โอ้ เสียงโคตรโหด โอ้โห เสียงแบบโคตรรถแข่ง เดี๋ยวจะวางเป็นเครื่อง สี่จุดศูนย์ ลิตร วี แปด Twin Turbo นะครับ โอ้ ไม่แน่ใจว่าเป็นเครื่องของคันไหนเหมือนกันนะ แต่เสียงเพราะมากเหมือนกัน แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะลองใช้เป็นเครื่องเดิมแล้วกันนะ อยากจะรู้ประสิทธิภาพของเครื่องเดิมเนี่ยว่ามันจะไปได้ขนาดไหนนะ เพราะฉะนั้นผมจะใช้เป็นเครื่องเดิมแล้วกันนะ เป็นเครื่อง วี แปด จากทาง McLaren นะครับ แล้วก็เรื่องของระบบขับเคลื่อนนะครับ เดิมๆมาเนี่ยจะเป็นขับหลังนะครับ เราสามารถแปลงเป็นขับสี่ได้นะ ถ้าใครชอบขับสี่ แต่ส่วนตัวคลิปนี้ผมจะใช้เป็นขับหลังเดิมๆไว้นะ เพราะฉะนั้นก็ไม่เปลี่ยน มาดูกันที่รายละเอียดต่างๆ ภายในเครื่องยนต์นะครับ ขอมาดูที่เรื่องของตัวท่อเสียก่อนแล้วกันนะครับ ท่อเสียท่อเดิมๆเสียงก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าท่อแต่งขึ้นมาหน่อยเป็นสปอร์ต เสียงเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วถ้าท่อ race ล่ะ โอ้ เสียงซิ่งขึ้นเยอะ เสียงดูแผดๆโหดๆขึ้นนะครับ ใส่เป็นท่อแต่งมาเลย แล้วก็ในเรื่องของตัวเทอร์โบนะ เดิมๆมามันจะเป็น twin turbo มาอยู่แล้วนะ แต่เราสามารถแต่งเทอร์โบเพิ่มได้นะ เป็น race twin turbo หรือจะใส่ anti-lag เพิ่มได้นะ เป็นไฟพุ่งๆแบบนี้ แต่เหมือนบางทีเกมผมจะ bug นะ เวลาไฟ anti-lag เนี่ยมันมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เออ ก็จะมีไฟพุ่งแบบนี้นะ แต่บางคนอาจจะรำคาญเสียงนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมอยากจะฟังเครื่อง วี แปด แบบชัดๆนะ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ใส่ anti-lag แล้วกันนะ ไม่งั้นเสียง anti-lag มากลบเสียงเครื่องหมด ผมจะใส่เป็น race turbo ธรรมดาแล้วกัน โอเค เรียบร้อย แล้วก็ชิ้นส่วนอื่นๆเกี่ยวกับเครื่องยนต์ผมก็จะใส่ให้สุดหมดเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยใส่ครบทุกชิ้นแล้วสำหรับเครื่องยนต์นะ ใส่สุดหมดเลย ต่อมาที่เมนูของ Platform and Handling นะครับ เรื่องของเบรกแล้วก็ช่วงล่างต่างๆนะ มาดูกันที่เรื่องของเบรกก่อนนะครับ เบรกผมก็จะอัพเป็น race brake เลยนะ เบรกรถแข่งใส่ไป แล้วก็ในเรื่องของช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างคันนี้ผมจะใส่เป็นแบบ race ละกัน เอาไว้วิ่งในสนาม อันนี้จะเป็น anti roll bar นะครับ ด้านหน้าก็ใส่สุดไป ส่วนด้านหลังก็สุดเหมือนกัน โอเค แล้วก็ในเรื่องของ roll cage ด้านในนะครับ ถ้าคันนี้ใส่ roll cage ด้านในเนี่ยทรงก็จะดูโหดๆนะ ดูแบบเป็นรถแข่งเลยนะด้านใน แล้วก็ status ก็จะบวกค่อนข้างเยอะด้วย แต่สำหรับคันนี้ผมอยากจะได้ feel แบบเรียบๆอยู่ ยังไม่อยากให้มันดูโหดจนเกินไป เพราะนั้นผมจะไม่ใส่แล้วกันนะ ให้มันดูเรียบหรูอยู่ ก็ข้ามไป ต่อมาที่เรื่องของ weight reduction นะ ไล่เบา เราก็ใส่สุดไปเลยนะ ไล่เบาสุดไป เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของระบบส่งกำลังนะครับ เรื่องของคลัตช์ผมก็ใส่คลัตช์แต่งไปเลย แล้วก็ในเรื่องของ transmission นะครับ ใส่เป็นตัวไหนดี จริงผมว่าเกียร์เดิมก็น่าจะโอเคแล้วนะ แต่ผมขอเปลี่ยนมาเป็น Race Transmission ดีกว่า status อาจจะลดลงนิดหน่อย แต่ที่ลดนี่ก็คือเลขไม่เปลี่ยนเลยนะ อย่าง Handling เนี่ย เดิมๆก็จะเป็น หกจุดสาม เนาะ ถ้าเราใส่เป็น Race Transmission เนี่ยก็ยัง หกจุดสาม อยู่ ถึงแม้มันจะขึ้นเป็นสีแดงอะเนาะ ก็คือมันลดไปแค่นิดเดียวจริงๆแหละ เลขไม่เปลี่ยนเลย เพราะฉะนั้นผมจะใส่เป็น Race Transmission ไปแล้วกันนะ เพื่อให้มันปลดล็อกเมนูการจูนเกียร์ด้วย ก็ใส่ไปเป็น Race Transmission นะครับ ส่วนอันนี้ก็ใส่สุดไป แล้วก็ในเรื่องของ Differential ผมก็ใส่เป็น Race Differential แล้วกัน โอเค เป็นประมาณนี้นะ แล้วก็ต่อมาที่เมนูเอ่อผมขอมาที่ Aero Appearance ก่อนแล้วกันนะ เรื่องของชุด Aero Part ต่างๆเนาะ Front Bumper นะ ก็จะมีของตัวเกม Forza นะครับ ซึ่งก็จะมี Splitter มี canard แล้วก็หูดึงด้านหน้าเนาะ ตามมาตรฐานของแต่งของ Forza ซึ่งก็มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อะผมว่าข้ามไปแล้วกันนะไม่ใส่ แล้วก็เรื่องของ Spoiler ก็มีของ Forza เหมือนกันนะ เป็นทรงมาตรฐานของตัวเกม Forza เลยนะเหลี่ยมๆทื่อๆแบบนี้เลย ซึ่งก็ดูไม่ค่อยเข้ากับรถเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นผมก็ข้ามไปแล้วกันนะเรื่องของ Aero Part นี้ผมจะไม่แต่งเลยแล้วกันนะ มันดูไม่ค่อยสวยมีแต่ของ Forza แล้วก็ต่อมาที่เมนูของตัวล้อและยางนะครับ มาที่ Tire Compound นะครับ ตัวยาง คันนี้ผมขอใส่เป็นยาง slick เลยแล้วกัน อ่า ใส่ไป แล้วก็เรื่องของขนาดยางนะครับ ยางหน้า ถ้าเราอัพใหญ่ขึ้นเนี่ย รู้สึกว่าจะได้ในเรื่องของ handling เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าการออกตัวจะลดลงนิดหน่อยนะครับ แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นกับสิ่งที่ลดลงเนี่ยมันนิดหน่อยจริงๆนะ ก็คือเลขมันไม่เปลี่ยนเลย ดูจากเลข status แล้ว เพราะฉะนั้นผมไม่ใส่แล้วกันนะ ผมใส่เป็นขนาดเดิมดีกว่า ไม่เปลี่ยน ส่วนยางหลังถ้าเราขยายใหญ่ขึ้นเนี่ย status จะบวกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็ใส่เป็นขนาดใหญ่สุดเลยแล้วกัน โอเค แล้วก็ในเรื่องของตัวล้อนะครับสำหรับล้อของคันนี้ผมขอใช้เวลาเลือกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ น่าจะใช้เวลาเลือกค่อนข้างนาน ตอนนี้ผมก็ได้ล้อที่ถูกใจแล้วนะครับ เป็นล้อทาง Vorsteiner ตัวนี้เลยนะ ทรงล้อตัวนี้มันก็ดูดูซิ่งดี แต่ก็ไม่ซิ่งจนเกินไปนะ ดูซิ่งแบบยังมีความเรียบหรูอยู่นะครับ ดูเข้ากับซุปเปอร์คาร์ดี เพราะฉะนั้นผมก็ใส่เป็นล้อตัวนี้ไปแล้วกันนะ เป็น Vorsteiner วี เอฟ เอฟ หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ ใส่ไป โอเค เป็นประมาณนี้ แล้วก็เรื่องของขนาดล้อนะครับ ขนาดล้อหน้าเราสามารถขยายใหญ่ขึ้นได้ ซึ่งถ้าขยายใหญ่เนี่ยมันก็ดูเต็มดีนะ แต่ status อาจจะลดลงนิดหน่อย ขยายดีไหมอ่ะ จริงๆขนาดเดิมมันก็โอเคนะ แต่ขยายให้ล้อมันดูเต็มขึ้นมันก็ดูสวยดีนะ เดี๋ยวขอลองขยายใหญ่หน่อยทั้งหน้าหลังเลย ชึบ ทรงมันจะเป็นยังไง อืม มันก็สวยดีนะ ล้อใหญ่ๆยางบางๆ เออ ขอลองเป็นล้อใหญ่ๆแบบนี้แล้วกันนะ แล้วก็ในเรื่องของฐานล้อหน้า ขยายออกมาดีไหม ผมว่าเดิมๆมันน่าจะมุดซุ้มไปหน่อย เอาออกมานิดนึงแล้วกัน เอาเป็นประมาณ step เดียวก็พอกำลังพอดีนะครับสำหรับล้อหน้า แล้วก็ล้อหลังนะครับ ฐานล้อหลังก็เอามาสัก step หนึ่งดีไหม หรือจะสอง step ดี เอาออกมาสักสอง step ดีกว่า ผมว่าสอง step น่าจะดูสวยกว่า ใส่ไป โอเค เป็นประมาณนี้นะสำหรับในเรื่องของตัวล้อและยาง เสร็จแล้วนะครับสำหรับการแต่งคันนี้แต่งครบทุกเมนูแล้ว โอเค save ไป หลังจากแต่งเสร็จแล้วขอกดดูรอบๆรถนิดนึง อ่า ทรงของรถก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ จริงๆก็ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะ เพราะว่าชุด part ที่เป็นชุด part ของแต่งสวยงามเนี่ยเราแทบไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะ เปลี่ยนในเรื่องของล้ออย่างเดียวนะที่เราเปลี่ยนที่เห็นได้ชัดเลยก็จะเป็นล้อของทาง Vorsteiner ที่เราใส่เข้าไปนะครับ ก็ทำให้รถดูหล่อขึ้นระดับหนึ่ง แต่ชิ้นส่วนอื่นๆก็ยังดูเหมือนเดิมนะ เพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะ ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของของแต่ง performance ซะส่วนใหญ่นะ เรื่องของเครื่องยนต์ เรื่องของช่วงล่างเนาะ โอเค ก็ดูหล่อขึ้นระดับหนึ่งนะ หลังจากเปลี่ยนล้อไปแล้ว แต่ว่ามันน่าจะดูหล่อกว่านี้ถ้าผมโหลดเตี้ยมันอีกนิดนึงแล้วกัน ให้มันดูหมอบๆลงหน่อย น่าจะดูสวยกว่านี้ เดี๋ยวขอลองไปดูที่เมนูเอ่อ upgrade tuning นะครับ แล้วก็ custom tuning นะ มาดูกันที่เมนูสปริงนะครับ ผมลองปรับเตี้ยสุดดูเลย จะเป็นยังไงนะ โอเค save ไป อ่า หลังจากปรับเตี้ยสุดก็ดูไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่นะ แต่ก็ดูเตี้ยลงนิดนึง เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการแต่งเจ้าคันนี้ เดี๋ยวเราไปลองซิ่งกันด้านนอกเลยดีกว่า ว่าคันนี้มันจะจี๊ดจ๊าดขนาดไหน มาออกมาด้านนอกไปตอนกลางวันพอดีนะ จะได้เห็นรถชัดๆหน่อย เฮ้ย ทรงของรถมันก็ใช้ได้อยู่นะ ล้อ Vorsteiner สีดำดุๆแบบนี้ ดูตัดกับสีส้มดี ดูดุดีนะ ลองออกตัวหน่อยครับ อืดโอ้ เสียงใช้ได้ เราเปลี่ยนท่อมานะ เสียงลั่นกว่าเดิม ลองเร่งดูหน่อยครับ อืด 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 เอ้ย เอาเรื่องว่ะ แรงใช้ได้เลย แรงใช้ได้ ไม่ขี้เหร่ ไม่ขี้เหร่ เฮ้ย ความแรงเอาเรื่องอยู่ อัตราเร่งใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปลองเล่นกันในสนามเลยดีกว่านะ สนามแรกที่เราจะมาลองซิ่งกันนะ ลองเป็นสนามไหนดี นี่ลองเป็นสนามนี้ดีกว่านะ เดี๋ยวผม fast travel ไปเลยแล้วกัน มาเริ่มแข่งกันเลย เริ่มเป็นรถของเรานะ McLaren ทเวล ซี ก่อนเริ่มแข่งขอดูแรงม้านิดนึงนะ แรงม้าคันนี้ตอนนี้อยู่ที่ เก้าร้อยห้า แรงม้า แล้วก็ torque อยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ นิวตันเมตร น้ำหนักตัว หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลกรัมนะครับ มาเราไปลองดูกันว่าจะจี๊ดจ๊าดขนาดไหนในสนาม ล้อ Vorsteiner สวยมากครับผม ดูเข้ากับรถมาก มา Start race กันเลย สนามนี้ยังไง จะรอดหรือเปล่าเอาไป เหยียบมิดไปครับผมโอ้โหแลมโบออกตัวดีมากครับผมมาถึงก็แซงเลยแต่เราแซงกลับครับผมเรียบร้อยแลมโบขาวเบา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  ไปครับอืมชนตูดไปหน่อยหนึ่งไม่เป็นไร เบรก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 อืมเกือบถูกกำแพงได้อยู่ โอเคตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ที่ห้าแล้วแบบงงๆ ตามไปครับฝูงด้านหน้าค่อนข้างจะแรง ไม่รู้ตามทันหรือเปล่านะด้านหน้าเป็น Lamborghini Huracan สีฟ้าเนี่ยครับ จะทันหรือเปล่าจะทันหรือเปล่าค่อยๆตามขึ้นไปนะครับใจเย็นเดี๋ยวแหกโค้ง ไปครับ ไปครับ โอ้โค้งเยอะจัดเออเบรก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 จะถูกกำแพง โอ้โหโค้งเยอะจัดครับผมสนามนี้ เออเหยียบไป โอ้โหทุ่งดอกไม้ด้านข้างสวยมาก เออ เหยียบไปครับเหยียบไปยังไงโค้งนี้แซงได้ไหม เรียบร้อยแซงแลมโบมาแล้วด้านหน้าเป็นพอสนะครับ เบรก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 กำแพงกำแพงเกือบถู ยังไงพอสคันนี้ยังไง ช้อนขึ้นมาเรียบร้อยแซงขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่ที่สามนะครับ ด้านหน้ารู้สึกจะเป็นรถอะไรวะมองไม่ค่อยชัดน่าจะเป็นคอร์เวตนะสีดำ เออ เหยียบไป โว้โว้เข้าโค้งดีอยู่นะคันนี้จะว่าไป เออ เอ้ย handling ดีอยู่คันนี้ใช้ได้เลยความเร็วก็ใช้ได้นะ เอาเรื่องระดับหนึ่งเลย เบรกเบรกเบรกโอเค ตอนนี้แป๊บเดียวเราขึ้นไปอยู่ที่สองแล้วด้านหน้าก็เป็นพอสอีกแล้วจะตามแซงได้ไหมรู้สึกจะแรงเหลือเกินคันด้านหน้า ไปครับ ไปครับโค้งนี้แหละโค้งนี้แหละเรียบร้อยช้อนขึ้นมา ขึ้นไปที่หนึ่งแล้วเอ้ยเอ้ยเบรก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 โอ้โหกูโดนชนท้าย โอ้โห ท้ายนี่ยู่เลยครับรถเรา โดนพอสชนท้าย ไปครับไปครับ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งแล้วนะต้องรักษาตำแหน่งไว้ด้านหน้าเป็นเส้นชัยเลยครับ โอเค เข้าเส้นไป โอ้โห เฮ้ยใช้ได้อยู่นะคันนี้จะว่าไป เห็นหน้าตาดูเรียบๆแต่ว่าความแรงนี่คือ เอาเรื่องเลยนะครับแล้วก็ handling ใช้ได้เลยนะเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันสนามต่อไปกันเลยดีกว่านะสนามต่อไปนี่ลองเป็นสนามแบบ street บ้างดีกว่าไหมเอาเป็นสนามนี้แล้วกันซึ่งก็อยู่ห่างจากผมไม่ไกลเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมขับไประหว่างขับไปก็ชมบรรยากาศรอบๆนะครับโอ้สวยงามมากบรรยากาศรอบๆเป็นทุ่งนะครับ ทุ่งเกษตรกรรมนะ เออ ไปครับ โอ้บรรยากาศสวยมาก เสียงเครื่องคันนี้ก็เร้าใจว่ะเปลี่ยนท่อมาแล้วคือ เสียงโคตรลั่น เบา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  เบรกเบรกเบรก โอเคมาลองแบบ street race กันบ้างนะครับรอบนี้ มา Street Race เป็นสนามแบบตอนคืนนะครับ มีรถชาวบ้านคอยขวางทาง มาดูกันว่าเราจะรอดหรือร่วงนะครับดูแต่ละคันในสนามครับมีทาง hypercar track car ทั้งนั้น เฮ้ยโอ้จิ้มตูด ซี ซี จี ที เข้าไป โอเคเบียดเบียด โอเคตามขึ้นไปด้านหน้าเป็น McLaren Senna ครับผม โอเคค่อยแซงขึ้นไปทีละคัน ค่อยแซงขึ้นไปเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ เอ้ยแป๊บเดียวขึ้นอยู่ที่ห้าแล้วบ้าบอเบรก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 โค้งโค้งแหกแหก เบรกช้าไปนิดนะครับ แต่กลับมาถนนได้อยู่ ไปครับค่อยๆตามขึ้นไป เหมือนจะมีแหกโค้งไว้คันหนึ่งนะเมื่อกี้รู้สึกจะเป็น Lambo Veneno นะครับ แหกไปหนึ่งคันตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ที่สี่แล้ว เบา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  โอเคโอเค เอ้ยอัตราเร่งมันใช้ได้อยู่นะคันนี้ ไม่ขี้เหร่เลย อืด อืดอย่าไปครับ โอ้จิ้มตูด ตามมาจี้ตูดจี้ตูด โอเคแซงขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ขึ้นอยู่ที่สองนะครับ ด้านหน้าเป็นรุ่นอะไรวะมองไม่ค่อยชัดเหมือนจะเป็นเฟอร์รารี่นะ น่าจะเป็นสี่แปดแปดนะครับหรือไม่ก็สี่ห้าแปด ไปครับตามขึ้นไปตามเฟอร์รารี่ขึ้นไปยังไง ยังไง ยังไงดูตูดขึ้นไปดูตูดเบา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  แหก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  โอ้โหโดนแซงคืน เกือบแซงได้แล้วเมื่อกี้ มาเร็วไปหน่อย โอเคตามขึ้นไปเหยียบมิด เหยียบมิด ไปครับไปครับ เออเอ้ยแหกเราลัดเลยแล้วกันลัดแม่งเลยโอ้โหต้นไม้ <laughs> จะลัดสักหน่อยเจอต้นไม้คุมกำเนิดนะครับ โอ้โหเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตรงนี้แหละเราลัดใหม่ นี่ step นี้ step นี้เลยเบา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  ปาดไปครับปาดเรียบร้อย เรียบร้อย ขึ้นมาที่หนึ่งโอ้โห step ลัดป่าแล้วก็กลับมาปาดคู่แข่ง โอ้โหได้เฉย เอาว่ะขึ้นมาที่หนึ่ง เรียบร้อยครับผมเข้าเส้นที่หนึ่งไป โอ้โหเหินเข้าเส้นด้วย โคตรเท่ เอ้ยเอาเรื่องจัดครับผมคันนี้เอาจริงสำหรับคันนี้ถึงหน้าตาดูเรียบๆนะเป็นซุปเปอร์คาร์ทั่วไปแต่ความแรงคือเอาเรื่องอยู่นะเออ handling ก็พอใช้ได้เลยโอเคเดี๋ยวต่อไปลองสนามไหนดี ลองไปสนามในเมืองมาดีกว่านะเอาไปสนามนี้แล้วกันเดี๋ยวผม fast travel ไป มารอบนี้เรากลับมาที่สนาม road racing กันอีกแล้วนะ เป็นสนามแบบในเมืองนะครับ โค้งน่าเยอะพอสมควรเลย จะรอดหรือร่วงไป เหยียบมิดไปครับเหยียบไป เหยียบไป ยังไงยังไงเบรกเบรกเบรกโค้งโค้งโค้งชนกันยับครับตรงนี้ ไปครับ ไปครับเออด้านหน้าเป็นแมคลาเรนเจ็ดสองศูนย์ เอส นะครับจีตูดจีตูด จีตูดหาจังหวะแซง เรียบร้อยแซงขึ้นไป ด้านหน้าเป็นแมคลาเรนอาทูราเนี่ยครับ ตามขึ้นมาครับดูตูดดูตูดยังไงเบรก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  กำแพงกำแพงเฮ้ยเกือบ ได้อยู่ เหยียบขึ้นมาครับตอนนี้เราขึ้นอยู่ที่ห้าแล้ว เบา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 โอเค เบาอีกรอบนึงเบา โอเค ตามขึ้นไป ตามขึ้นไปเบรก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 แซงขึ้นไป โอเคเบียดคู่แข่งไปครับ ขึ้นอยู่ที่สี่แล้วนะด้านหน้าเป็นพอสนะครับเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ้ย ถู ถูกำแพงยับเลย โอ้โห ยังอยู่ที่สี่อยู่ ตามขึ้นไปครับ โค้งเมื่อกี้พลาดจริง เบรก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  ตามขึ้นมาเหมือนจะทันอยู่ ไปครับ ไปครับโอ้โหทั้งโค้งทั้งเนินนะสนามนี้ โอ๊ยกำแพงเอาสักหน่อยแล้วกัน เบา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 โอ้โห เหยียบไปครับเหยียบไปโอ้โหสามคันด้านหน้ามันเข้าโค้งมันคมจัดเลยครับ โหดมาก หาจังหวะแซงเรียบร้อยแซงขึ้นอีกหนึ่งคัน ด้านหน้าเป็นเฟอร์รารี่นะครับ น่าจะสี่ห้าแปดอิตาเลีย ตามขึ้นไป เหยียบมิดไป เหยียบมิดไป โอ้โหโอ้โหเสาฟงเสาไฟ ชนกระเด็นหมด ยังไงโค้งนี้ยังไง เรียบร้อยแซงขึ้นไปด้านหน้าเป็น Audi อาร์ แปด นะครับผม ไม่แน่ใจว่าเป็น อาร์ แปด ตัวเก่าเครื่อง วี แปด หรือเปล่าหรือเป็นเครื่อง วี สิบ นะด้านหน้า โอ้แต่ตามไม่ทันว่ะ ตามไม่ทันจะถึงเส้นแล้ว โอ้โหสนามนี้ได้แค่ที่สองไปครับผม พลาดไปหลายโค้งอยู่นะ เลยตามคันด้านหน้าไม่ค่อยทันเท่าไหร่ เออแต่ก็ยังดีนะได้ตั้งที่สองเลยนะสำหรับสนามต่อไปผมขอลองเล่นเป็นสนามแถวๆทะเลทรายแถวๆชายหาดตรงนี้ดีกว่า นี่เอาเป็นสนามตรงนี้แล้วกันเดี๋ยว fast travel ไป มาสนามนี้ แข่งกันแถวทะเลทรายกันบ้างนะครับ start race กันเลย ยังไงยังไง เอาไป อย่ามิดไป อย่ามิดไป จิ้มตูดโอเค ตามขึ้นไปครับตามขึ้นไป ยังไงครับยังไงครับ โอ้โหมีแต่คันแรงๆแต่รถเราก็แรงเหมือนกัน เหยียบขึ้นไปโอ้เบรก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 โอเค เหยียบขึ้นไปครับตอนนี้เราขึ้นอยู่ที่เจ็ดแล้ว เบาหน่อยโอเค เบาหน่อยโอเค เบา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  เบรกเบรกเบรก เออเหยียบขึ้นไป เหยียบขึ้นไป อืมจิ้มตูด เบรกเบรกเบรกโว้โว้โว้โอเค อย่าไปครับ อย่าไป โอ้ กำแพงเกือบถู ตามเข้าไป ด้านหน้าแม็กซ์เลนเหมือนกันครับยังไงขอแซงหน่อยเรียบร้อยขึ้นมาอยู่ที่สี่แล้วไปด้านหน้าเป็น Audi อาร์ แปด นะสีแดง ยังไงขอแซงหน่อยขอแซงหน่อยอึ๊บอึ๊บโอเคเรียบร้อย ขึ้นมาอยู่ที่สามนะครับ แซงได้หนึ่งคันโว้โค้งโค้งเบรกเบรกก่อน โอ้โห ด้านหน้าเราเป็น Lexus แอล เอฟ เอ นะครับ ตำนานเครื่อง วี สิบ ที่เสียงโคตรเพราะ ตามเข้าไปครับดูดตูดขึ้นมาดูดตูดขึ้นมา โค้งครับผม เบาแต่ที่คอยอยู่โอเคเรียบร้อยโค้งที่ช้อนขึ้นมา ขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งแล้วแบบง่ายๆสบายๆเนี่ยครับเฮ้ยเอาเรื่องจัดว่ะคันนี้ เออ เห็นหน้าตามันดูจะเป็นซุปเปอร์คาร์ธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะแต่ว่าความแรงนี่มันโอ้โหเอาเรื่องเลยว่ะ handling ก็พอใช้ได้เลย โคตรโหด เบาเบาเบา อย่าไปอย่าไป เบรกเบรกเบรก โอเคโอเค เข้าเส้นชัยแบบสบายๆชิวๆครับผมโอ้โห โหจัดครับผมคันนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมแถมให้ดูสักสนามนึงแล้วกันนะเอาเป็นสนามตรงริมชายหาดฝั่งนี้แล้วกันเอาเป็นนี่สนามนี้แล้วกันนะเป็นสนามแบบวนรอบนะครับเป็นสนาม circuit fast travel ไปเลย มาสนามนี้เป็นบรรยากาศแบบค่ำๆเนาะ ค่ำๆหรือเช้ามืดไม่รู้ดูไม่ออกเหมือนกันโอเค start race กันเลย มา ไป แต่ละคัน แรงๆนะนะออกตัวมาโดนลังท้ายแล้วเอ้ยโดนเบียด โอเคแซงขึ้นมาได้อยู่กลับมาอยู่ที่สิบ ขึ้นมาอยู่ที่เก้าค่อยๆแซงขึ้นไปครับทีละคันใจเย็น ด้านหน้าเป็นพอส ตามขึ้นไปตามขึ้นไป เบรกเบรกเบรกโค้ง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 กำแพงอืมชนไปหนึ่งที ไม่เป็นไร โอ้โหฝูงด้านหน้านำเราไปค่อนข้างห่าง เออเหยียบมิดไป เหยียบมิดไป ด้านหน้าเป็น Lexus แอล เอฟ เอ แซงกันไปครับด้านหน้า อาร์ สามสิบห้า แซงหมดเรียบร้อย ตอนนี้ขึ้นไปอยู่ที่ห้าแล้ว กำแพงถูกไปนิดนึงไม่เป็นไร ด้านหน้ารถอะไรไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้จักเหมือนกัน เออ ตามขึ้นไป ตามขึ้นไป เบรกเบรกเบรก อืมเบียดขึ้นไป โอเคถูกกำแพงนิดหน่อยตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่สี่แล้ว ด้านหน้าก็คือเป็น McLaren ห้าเจ็ดศูนย์ เอส นะครับ ตามขึ้นไปครับตามขึ้นไป ยังไง จีตูดจีตูดจีตูด เบรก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  เบียดไป โอ้โหขึ้นอยู่ที่สามครับ ตามไปครับตามไปด้านหน้าเป็นเฟอร์รี่สีเทา เออ เหยียบไปครับเหยียบไปยังไงยังไงเรียบร้อย ขึ้นอยู่ที่สอง ด้านหน้ารถอะไรวะนะ เฮ้ยกำแพงเสียความเร็วเลย รู้สึกจะเป็น อาร์ แปด นะครับคันด้านหน้า นำที่หนึ่งอยู่ โหนำเราค่อนข้างห่างเลยอะตามทันไหมเนี่ย อืด อย่าไปอย่าไปอย่าไป โอ้โห นำเราห่างมากอะตามทันไหมเนี่ย ตอนนี้เข้ารอบสุดท้ายแล้วนะรอบที่สาม สนามนี้แข่งสามรอบนะครับ อย่าไป เบรกเบรกโอเค เออเหยียบมิดเหยียบมิดเบา ได้อยู่ได้อยู่โอ้โหแต่ตามตามยากมากเลยครับด้านหน้า แรงมากเอ้ยเราพลาดโค้งนี้เราพลาดถูกกำแพงไปเลย โอ้โหเอาวะเริ่มจี้ขึ้นมาเริ่มจี้ขึ้นมายังไงยังไงโค้งนี้แหละปาดขึ้นไปเรียบร้อย เบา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  โอ้ เกือบถูกกำแพง ด้านหลังตามมาติดๆเลยครับ ตามมาติดตูด เหยียบหนี เบาหน่อยเบาหน่อยเบาหน่อย โอเค เบรก เข้าโค้งเข้าโค้งสวยๆเรียบร้อยเส้นชัยด้านหน้า เข้าที่หนึ่งไปครับผมได้อยู่อ่ะ โอเคก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับการแข่งในสนามบอกเลยว่าเอาเรื่องจัดนะสำหรับคันนี้เห็นหน้าตาดูแบบเหมือนซุปเปอร์คาร์ทั่วๆไปเลยนะเออไม่ได้หวือหวาอะไรมากแต่ว่าความแรงคือสุดยอดมากนะครับคันนี้เอาเรื่องเลยแล้วก็ handling ก็พอใช้ได้เลยนะ เออโหดโหดโหดโอเคเดี๋ยวต่อไปเราไปลอง test top speed กันเลยดีกว่านะซึ่งก็เหมือนเดิมนะผมจะไป test ที่เดิมตรงไฮเวย์ตรงนี้นะครับออกตัวจากตรงสะพานตรงนี้ซึ่งก็ห่างจากเราไม่เท่าไหร่นะเดี๋ยวผมขับไปแล้วกันนะขับไปแบบชิลๆซึ่งระหว่างขับไปเนี่ยผมก็จะเงียบให้ท่านผู้ชมฟังเสียงเครื่องกันด้วยโอเค ไปกันเลย โอเคถึงแล้ว จอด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 ออกกันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมา test top speed กัน ซึ่งก่อนที่เราจะออกตัวเพื่อ test top speed กันเดี๋ยวผมจะเบิ้ลให้ฟังเสียงเครื่องกันอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะ โอ้โหเสียง วี แปด นะครับผม วี แปด Twin Turbo โคตรโหด เราเปลี่ยนท่อมาด้วยนะเสียงก็เลยดูแบบดังขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างเยอะดูโหดกว่าเดิมเลย โอเคมาเดี๋ยวเริ่มทดสอบกันเลยนะครับในสาม สอง หนึ่ง เหยียบไป ตอนนี้ความเร็วไปที่สองร้อยแล้วครับ ความเร็วขึ้นค่อนข้างไวอยู่นะ สามร้อยไปแล้วไปครับ ไปครับ เหยียบไป เหยียบไป ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบนะครับ แล้วก็ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ เหมือนเข้าเกียร์เจ็ดแล้วความเร็วจะไม่ค่อยขึ้นแล้วว่ะ นิ่งๆไปเลย เหมือนความเร็วอยู่ที่ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบนะครับ ตอนเกียร์หกแล้วก็พอเข้าเกียร์เจ็ดแล้วเหมือนความเร็วจะถอยกลับมานิดนึงนะเออเป็นสามร้อยหกสิบปลายๆเนี่ยครับ เหยียบไปเหยียบไปเหยียบไป ด้านหน้าเป็นทางลงเนินนะครับ ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ โอเคสามเจ็ดสี่ สามเจ็ดห้า สามเจ็ดหก สามเจ็ดเจ็ดครับผม ความเร็วที่เห็นสูงสุดคือสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับคันนี้ก็ถือได้ว่าค่อนข้างสูงระดับหนึ่งเลยนะ ทำได้สามเจ็ดเจ็ดก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ แต่บอกเลยว่าการเอาไปวิ่งในสนามคันนี้โหดมากเลยนะทั้ง handling ทั้งการอัตราเร่งเนี่ยคือค่อนข้างดีเลยเหมาะกับการวิ่งสนามมากๆเลยคันนี้ เออโหดจัดโหดจัด โอเคเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้สำหรับเจ้า McLaren ทเวล ซี คันนี้นะครับเป็นหนึ่งคันที่น่าสนใจนะเพราะว่าเอาไปวิ่งในสนามนี่โหดเลยนะถึงหน้าตาจะดูธรรมดาธรรมดาดูเป็นซุปเปอร์คาร์ธรรมดานะแต่พอวิ่งในสนามนี้โหดจัดนะครับคันนี้คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่นรถอะไรให้ดูอีกก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายจ้า